ผู้พัฒนาประกาศปิดตัวเกม Ark Survival Evolved จริงหรือไม่ Ark Mobile กำลังจะมีอัปเดตในปลายปีนี้จริงหรือเปล่า แล้ว Ark ภาค 2 เนี่ยจะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม Ark Survival Evolved นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผม GUYWALKER ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เอาละครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาที่สุดในวงการ ARK เลยก็ว่าได้นะครับ เกี่ยวกับประกาศทางผู้พัฒนานะครับที่เขาได้ลงเอาไว้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งในเนื้อหาข่าวนั้นนะครับก็จะรวมเกี่ยวกับตัวเกม ARK ธรรมดานะครับ ตัวเกม ARK เวอร์ชัน Remaster นะครับด้วยขุมพลังของ Unreal Engine 5 นะครับผม แล้วก็ยังมีข่าวข่าวของ ARK 2 นะครับ ตามด้วย ARk Mobile นะครับที่แว่วๆมาว่าจะมีการอัปเดตในเร็วๆวันนี้นะครับผม ซึ่งเราเริ่มจากเนื้อหาแรกกันก่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับ ARK 2 นะครับผม เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่า ARK 2 เนี่ยจะมีการเปิดตัวเกมนะครับในปลายปี 2024 นะครับหรือก็คือปีหน้านะครับผม ก็ทำเอาแฟนเกมผิดหวังไปตามๆกันนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อปี 2022 เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาได้ออกมาประกาศไว้ว่าจะมีการเปิดตัว ARK 2 นะครับในปี 2023 นะครับ แต่แล้วเนี่ยก็มีการเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนเลื่อนล่าสุดนะครับ เลื่อนไปถึงปลายปี 2024 เลยนะครับ ก็รอกันต่อไปละกันนะครับผมสำหรับแฟนๆ ARK ทั้งหลายนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเกี่ยวกับ ARK 2 นะครับ ในปีนี้นะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะไม่มีการโชว์ gameplay โชว์รูปภาพหรือโชว์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เกี่ยวกับ ARK 2 อีกแล้วนะครับ ภายในปี 2023 นี้นะครับ เท่ากับว่าเราจะไม่รู้ข่าวอะไรเกี่ยวกับ ARK 2 อีกเลยนะครับ จนกว่าจะถึงปีหน้านะครับ 2024 นะครับทำเอาแฟนเกม ARK นะครับ ทั้งไทยและเทศเนี่ยอดครวญกันไปไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ โดยทางผู้พัฒนานะครับได้ให้เหตุผลไว้ว่าการที่ตัวเกม ARK 2 เนี่ยถูกเลื่อนออกไปนานขนาดนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่า Unreal Engine 5 นะครับหรือว่า Unreal 5 นะครับผมเขาได้ให้เหตุผลไว้ว่ามันเป็น Engine ที่ใหม่มากนะครับ การที่เขาจะสร้างเกมเพื่อปล่อยในปีนี้นะครับจึงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการศึกษาแล้วก็เตรียมทีมงานให้มีคุณภาพมากกว่านี้นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ตามภาษาชาวบ้านเลยก็คือไอ Unreal Engine 5 ตัวนี้เนี่ยมันใหม่เกินไปนะครับ ทางผู้พัฒนา ARK เขายังไม่พร้อมที่จะปล่อยตัวเกมที่ไม่สมบูรณ์ออกมานะครับ อยากจะทำเกมให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทำความคุ้นชินกับ Unreal Engine 5 ตัวนี้ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้เกม ARK 2 ที่ออกมาในแบบที่ Perfect ที่สุดนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเลื่อนเกมไปปล่อยในปลายปี 2024 นะครับผม จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดตัว ARK 2 นะครับข่าวต่อมาเลย อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ Ark Survival Evolved เนี่ยได้มีการประกาศนะครับอัพตัวเกมเนี่ยด้วย Unreal Engine 5 เช่นกันนะครับผม ซึ่งการอัพตัวเกมในคราวนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นตัว client ตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Ark Survival Ascended นะครับผม ซึ่งจะเป็นเกมเวอร์ชัน remaster นะครับ ด้วยขุมพลัง Unreal 5 นะครับผม จะทำให้ตัวเกมเนี่ยมีภาพที่สวยงามคมชัด แล้วก็อาจจะมีการปรับปรุงระบบเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวเกมเวอร์ชัน remaster นี้นะครับ จะถูกปล่อยลงในเครื่อง Xbox Series S และ X นะครับ ตามด้วยเครื่อง PC นะครับ จะขายบนแพลตฟอร์ม Steam แล้วก็ใน PS5 นะครับผม ซึ่งจะมีการเปิดตัวเกมนี้ให้เล่นนะครับ ในปลายเดือนสิงหาคมที่จะถึงนะครับ ในปีนี้เลยนะ 2023 นะครับผม หลังจากนี้ผมขอเรียกตัวเกม remaster นี้ว่า ASA ละกันนะครับผมเป็นชื่อย่อนะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเกม ASA นี้นะครับ จะเปิดตัวเนี่ยประกอบไปด้วย map Island นะครับ แล้วก็จะมีตัว SOTF หรือว่า ARK โดดร่มแถมมาด้วยนะครับ แล้วก็ DLC ต่างๆนะครับผม แต่ตัวเกมเวอร์ชัน remaster หรือว่าตัว ASA นะครับผมเขาก็ไม่ได้ปล่อยแบบฟรีอัปเดตแต่อย่างใดนะครับผม มันเป็นตัวเกมที่เขาจะมาขายแยกเราอีกทีนึงนะครับ เท่ากับว่าเราต้องเสียตังค์ซื้อเพื่อที่เราจะเล่น ARK ในเวอร์ชัน Unreal Engine 5 นะครับ ซึ่งไอตัวเกมนี้เนี่ยจะถูกผูกเข้ากับแพ็ค ARK Respawn Bundle นะครับผม ซึ่งไอแพ็ค Bundle ตัวนี้นะครับมันจะมี ARK 2 รวมอยู่ด้วยนะครับ เท่ากับว่าเราสามารถซื้อ ARK 2 แล้วก็แถม ARK Survival Ascended เวอร์ชัน Unreal Engine 5 นะครับสงวนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 49 ดอลลาร์นะครับผมคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 1,700 บาทนะครับผม อย่างที่บอกไปเลยครับ ตัวเกม ASA เนี่ย จะเปิดให้บริการในปลายเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อ bundle นี้ได้ในราคา 1,700 บาทนะครับ แต่ว่าหลังจากเปิดตัวไปเนี่ยเดือนสิงหาคมใช่ไหมนับเวลาไปอีก 1 ปีนะครับไอแพ็ค bundle ตัวนี้ก็จะแยกออกจากกันนะครับ โดยจะแยกออกมาเป็นเกม ASA เดี่ยวๆ 1 เกมกับเกม ARK 2 เดี่ยวๆ อีก 1 เกมนะครับ เท่ากับว่าจะมีการอัพราคาของ ASA นะครับผม แล้วก็ ARK 2 เนี่ยก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าซื้อตอนนี้คุ้มไหมก็ยังไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่านะครับไอตัว ASA นั้นนะครับจะคุ้มหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับ ส่วนตัว ARK 2 นั้นผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผู้พัฒนาเขาไม่ได้ปล่อย gameplay ใดๆมาให้เราทราบเลยนะครับ นอกจาก trailer ที่มีหน้าวินดีเซลลอยไปลอยมานะครับในปีนี้ทางผู้พัฒนาก็จะไม่มีปล่อย gameplay ให้เราได้เห็นอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งในราคา 1,700 นี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะคุ้มค่ากันหรือเปล่ากับ ARK 2 นะครับแต่สำหรับผมนั้นแน่นอนว่าคอ ARK คุ้มแน่นอนนะครับผมสำหรับชาวเกม ARK นะครับซื้อไว้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยนะเนี่ย และนอกจากนั้นนะครับคนที่ซื้อ ARK Respawned Bundle นะครับจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับในการเข้าร่วม closed beta เป็นเวลา 1 เดือนนะครับของ ARK ภาค 2 นะครับในปี 2024 ก่อนคนทั่วไปนะครับผม เป็นแฟนเดนตายของ ARK เนี่ยผมว่าพลาดไม่ได้นะ ที่เราจะได้ไปสัมผัสโค้ด beta ก่อนชาวบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษที่น่าเสียตังค์ดีเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวเกมที่จะอัปเดตใน Xbox แล้วก็ใน PC นะครับ ส่วน PS5 นั้นหรือ PlayStation 5 นะครับ ไอตัว ASA เนี่ยจะมาในรูปแบบของเกมแบบ Next Gen นะครับ แบบ Standalone นะครับ ซึ่งจะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมนี้เช่นกันนะครับ สนนราคาอยู่ที่ 39 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับผม คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1,300 บาทนะครับสำหรับชาวคอนโซลนะ อ้าวพี่พี่พี่ตัวเกม ARK ASA กำลังจะเปิดตัวใหม่แล้ว DLC ล่ะ มันจะมาในรูปแบบไหน DLC นะครับผมก็จะมาในรูปแบบ Unreal Engine 5 เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาจะแยกแบบนี้นะครับ DLC ที่เป็น Explorer Pass นะครับ ประกอบไปด้วยScorched Earth Aberration แล้วก็ Extinction นะครับผมจะถูกขายแยกนะครับในราคา 19.99 ดอลลาร์นะครับหรือเกือบ 700 บาทนะครับผม ซึ่งตัวเกม Scorched Earth กับ Aberration นะครับผมจะถูกปล่อยให้เล่นก่อนในปลายปีนี้นะครับ ส่วน Extinction นั้นนะครับจะมาในต้นปีหน้านะครับต้นปี 2024 นะครับแต่เวลาขายเนี่ยเขาจะขายเป็นแพ็ครวมนะครับราคาประมาณ 19.99 ดอลลาร์นะครับก็นับว่าเป็นราคาที่แรงเอาเรื่องอยู่นะครับผมส่วน DLC ต่อไปนะครับที่มีการประกาศว่าจะวางขายในตัว ASA นะครับเกม Remaster ของ ARK ก็จะเป็น DLC ของ Genesis Part นะครับจะรวมถึง Genesis Part 1 นะครับ Genesis Part 2 ราคาอยู่ที่ 19.99 ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 700 บาทนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับกับ DLC Explorer Pass ซึ่ง Genesis Part 1 นะครับ จะถูกปล่อยให้เล่นในช่วงต้นปี 2024 นะครับ แล้วก็ Genesis Part 2 เนี่ย จะถูกปล่อยให้เล่นในกลางปี 2024 นะครับผม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะปล่อยอะไรให้เราได้เห็นอีกบ้างสำหรับ DLC พวกนี้นะจะมีภาพที่คมชัดขึ้นหรือว่ามีระบบอะไรที่ปรับปรุงขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่ผู้พัฒนาได้ยืนยันมาแล้วนะครับตัวเกม ASA เนี่ยจะสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้นะครับผมไม่ว่าคุณเนี่ยจะเข้าตัวเกมจากแพลตฟอร์มไหนก็สามารถเข้าตัวละครเดิมได้นะครับผมถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเล่น ARK เลยก็ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีการพัฒนา Anti Cheat นะครับหรือก็คือการจัดการเรื่องโปรนะครับ cheater ข้ามแพลตฟอร์มอีกด้วยนะครับก็นับว่าเป็นข่าวดีนะครับฐานแฟนเกมจะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับตัวเกม ASA เนี่ยทางผู้พัฒนาได้บอกว่ายังสนับสนุนการสร้าง mod เช่นเดิมนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าการที่เกมมี mod เนี่ยทำให้มีความหลากหลายในการเล่นนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นได้นานไม่เบื่อนะครับมีอะไรใหม่ๆ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียว โดยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ติดต่อทาบทามนะครับนัก mod ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่คนปัจจุบันนะครับเพื่อที่จะแจกเครื่องมือสำหรับการพัฒนา mod ให้สามารถใช้ใน ASA ได้นะครับล่วงหน้าก่อนเปิดตัวเกมอีกด้วยนะครับถือว่าเป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้แสดงต่อผู้เล่นอย่างเราๆนะครับผม นอกนั้นก็จะมีการปรับปรุงตัวเกมยิบย่อยมากมายนะครับผมคงไม่ลง detail ลึกนะครับผมนอกจากเปิดตัวเกม SA แล้วนะครับไอแพ็ค bundle ที่เราจะซื้อเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับราคา 1,700 นะได้ ARK 2 นะครับได้เกม ASA นะครับ ARK Remaster แล้วก็ยังจะมีนะครับ ARK Survival of Fittest นะครับผมหรือ ARK โดดร่มนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า ARK โดดร่มเนี่ยก็จะถูกยกเครื่องใหม่นะครับด้วยขุมพลัง Unreal Engine 5 ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ยังสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้ด้วยนะถ้ายังไงเนี่ยผมขอเรียกไอ้เจ้าตัวเกมSurvival of the Fittest เนี่ยเป็น Ark โดดร่มละกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายกันหน่อยเนาะซึ่งเจ้า Ark โดดร่มเนี่ยก็จะถูกยกเครื่องใหม่เช่นกันนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะพร้อมกับเพิ่มฟังก์ชันการเล่นข้ามแพลตฟอร์มนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีการเพิ่มแผนที่ใหม่ Scorched Earth เข้ามาให้เราโดดนกกันด้วยนะครับScorched Earth นี่ map ทะเลทรายใช่ปะก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับถ้าเราได้ไปโดดนกใน map นั้นนะครับผมว่าน่าจะสนุกอยู่นะและนอกจากนั้นนะครับทางผู้พัฒนาได้บอกแล้วว่าจะปล่อยให้ตัวเกมนี้เนี่ย mod ได้อย่างอิสระอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าใจป๋าสุดๆเลยนะครับสำหรับทางผู้พัฒนา นอกจากที่กล่าวมานะครับก็จะมีการแก้เรื่อง ping นะครับเรื่องระบบคิวเรื่องระบบการแต่งตัวนะครับการปรับแต่งตัวละคร การปรับแต่งไดโนเสาร์นะครับก่อนจะโดดนกนะครับในหน้าล็อบบี้อะไรเงี้ยมีการจัดระบบล็อบบี้ใหม่นะครับผมมีการเพิ่มถ้ำเข้ามานะครับมีการเพิ่ม mech ไอ mech ไอหุ่นยนต์ที่อยู่ใน extension น่ะไอตัวนั้นแหละจะมีการเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์นะครับหรือก็คือไอพวกสัตว์ติดเชื้อใน Aberration น่ะหรือว่า Aberration Creature นะครับผมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับทั้งนี้นะครับพวกเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยจะทำได้อย่างที่พูดจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนอย่างเดียวเลยเลื่อนมาปี 2 ปีแล้วนะครับ ARK 2 ไม่ได้เล่นสักทีนะครับก็รอดูในเดือนสิงหานี้นะครับว่าจะมีอัปเดตครั้งใหญ่จริงหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะจริงแหละนะนะครับเดี๋ยวผมเก็บตังค์รอซื้อ bundle รอเลยว้าวเอาละครับเท่าที่ฟังมาเนี่ยเหมือนจะมีแต่ข่าวดีนะครับมาฟังข่าวร้ายกันบ้างนะครับผมข่าวร้ายที่พูดถึงนี้นะครับคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะครบรอบ 8 ปี Ark Survival Evolved นะครับก็นับได้ว่าเป็นเกมที่อยู่กับพวกเรามานานมากๆเลยนะครับ 8 ปีนะครับซึ่งในวันครบรอบ 8 ปีนั้นนะครับจะมีการอัปเดตสุดท้ายนะครับสำหรับตัวเกม Ark Survival Evolved นะครับหลักๆเลยนะครับจะมีการเพิ่มไดโนเสาร์ที่ชนะการโหวตจากแฟนๆมาด้วยนะครับผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าตัวไหนเดี๋ยวถ้าเกิดผมหาข้อมูลได้จะขึ้นรูปไว้ให้ดูละกันนะครับผมและนอกจากอัปเดตสุดท้ายที่ทางผู้พัฒนาจะให้สำหรับ Ark Survival Evolved นะครับทางผู้พัฒนาก็จะทำการปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ Official ลงนะครับผมเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยนะสำหรับชาว Official นะครับในวันครบรอบ 8 ปีนะครับก็จะเป็นวันจากไปของ Ark Survival Evolved เช่นกันนะครับแต่คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งเศร้าไปนะครับทางผู้พัฒนาเขาได้ยืนยันมาแล้วว่า จะมีการอัปโหลดเซิร์ฟนะครับเป็นซอสของ Official เนี่ยให้คนที่สนใจไปเปิดเป็นตัวเซิร์ฟนะครับเล่นกันเองได้ หรือว่าจะเอาไอ้ตัวเซิร์ฟที่เราเล่น Official เนี่ยไปเปิดเล่นแบบ Single Player ก็ได้นะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถเล่น Ark นะครับในโหมด Unofficial โหมด Single Player โหมด Dedicate แล้วก็ Non Dedicate ได้ตามปกตินะครับแต่ที่ต่างออกไปเลยคือจะไม่มีการอัปเดตสิ่งใหม่ๆ เข้ามาสู่ตัวเกม Ark ตัวแรกอีกแล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเช่นกันนะครับแต่เราก็ยังสามารถเล่นเกม Ark มีความสุขไปกับ Ark ได้นะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับหากตัวเกม Ark มีปัญหาหรือมีบั๊กที่เกี่ยวกับระบบเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็ได้สัญญามาแล้วว่าจะมีการลงมาอัปเดตแก้ไขให้นะครับตัวบั๊กที่จะมีผลต่อการเล่นเกมของผู้เล่นนะครับผมก็ยังมีสิทธิ์ได้รับการแก้ไขจากทางผู้พัฒนาอยู่เช่นกันนะครับก็อุ่นใจขึ้นเล็กน้อยนะครับถึงจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์ Official นะครับเราก็ยังมีเซิร์ฟให้เล่นได้นะครับชาว Unoff ก็สบายตัวไปนะครับผมแต่ชาว Official นี่ต้องทำใจหน่อยละกันนะครับบอกลาซะนะบอกลาไดโนเสาร์ได้เผาซะเศร้าว่ะและนี่ก็คือประกาศคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของเกม Ark Survival Evolved นะครับที่กำลังจะมาถึงในปีนี้แล้วก็ในปีหน้านะครับแต่ไหนๆเราก็มาเจอกันแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Ark หน่อยละกันนะครับเรื่องแรกเลยครับก็คือ Ark Animation Series นะครับผมซึ่งได้มีการยืนยันมาทางผู้สร้างแล้วนะครับว่าได้ถ่ายทำเสร็จทั้งสิ้นแล้วนะครับ14 ตอน นะครับตอนนี้นะครับเนื้อหาของซีรีส์เนี่ยเสร็จสิ้นละนะครับอยู่ในขั้นตอนการตัดต่อการใส่เอฟเฟกต์การใส่ mix เสียงต่างๆนะครับผมก็นับว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวนะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เนี่ยผู้พัฒนาก็ยังไม่ confirm มาว่าทางตัวซีรีส์นี้เนี่ยจะไปลงฉายในแพลตฟอร์มไหนนะครับเราก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับแต่คาดว่าจะได้ดูภายในปีนี้นะครับผมคิดว่านะเดี๋ยวรอติดตามข่าวไปพร้อมกันแล้วกันนะครับผมมาถึงเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดนะครับนั่นก็คือ Ark Mobile นั่นเองนะครับผมได้มีการประกาศมาแล้วว่าสิ้นปีนี้นะครับจะมีการเปิดตัว Ark Mobile ครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ถูกผู้พัฒนาเนี่ยเปิดตัวเกมแล้วก็ทิ้งลอยแพไว้นะครับเป็นปีๆใช่ปะไม่มีอัปเดตใดๆเลยนะครับผมก็ได้มีความเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะครับในปลายปีนี้ก็รอดูกันได้เลยนะครับซึ่งทางตัวเกม Ark Mobile เนี่ยจะถูกปรับปรุงใหม่นะครับโดยอิงตาม codebase ของNintendo Switch นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้เล่น Ark Mobile อยู่แล้วด้วยนะครับ แต่ได้ข่าวมาว่าเขาจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับผมให้เหมาะกับอุปกรณ์พกพามากขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีการเพิ่มแผนที่ใหม่นะครับปล่อยชุดเสริมต่างๆเข้ามาใน Ark Mobile แล้วก็ Ark Switch ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะมาเมื่อไหร่นะครับทุกทีมีข่าวมาแบบนี้เลื่อนตลอดเลยนะครับผม ถ้าไงก็รอติดตามกันละกันนะครับสำหรับน้องๆที่เล่น Ark Mobile เป็นหลักนะครับปลายปีนี้นะก็ตอนนี้ก็ <laughs> อีกหลายเดือนเลยนะครับก็รอไปนะครับผมนะก็สำหรับข่าวในวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมอยากจะมาพูดคุยอยากจะมาแชร์นะครับอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับข่าวของ Ark Survival นะครับทั้งการปิดตัวลงของ Serve Official นะครับการเลื่อนเปิดของ Ark 2 การเคลื่อนไหวของ Ark Mobile นะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าหากใครอยากจะเสริมข้อมูลส่วนไหนที่ผมพูดผิดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะครับผมอ่านทุกเมนต์อยู่แล้วนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผม GUYWALKER ก็หมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยล่ะไปละทุกคนบ๊ายบาย